สวัสดีครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ พบกับ SET100 The Series ปี 2566 มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐาน และกราฟเทคนิค ง่ายนิดเดียว กับโค้ชนิกนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะพูดถึงหุ้น Tisco นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานกันก่อนนะครับ ว่า ดูยังไงนะครับ พื้นฐานหลักๆของผมก็จะดู2อย่างนะครับ ก็จะดูงบการเงินพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะดูประเภทของธุรกิจนะครับ เราต้องวิเคราะห์ ประเภทของธุรกิจให้ออกก่อนนะครับ ว่า เขาทำอะไร หลักๆผมจะเน้นที่ประเภทธุรกิจ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้ว ถ้าวิเคราะห์ประเภทธุรกิจแล้วมันดูโอเคนะครับ ผมค่อยไปดูงบการเงินเพื่อที่จะได้เลือกตัวนะครับ ก็อย่าง Tisco นะครับ อยู่ในหมวดหมู่ธนาคารนะครับ แต่ธุรกิจจริงๆ ของ Tisco นะครับ เขาทำอะไรบ้าง นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูในเว็บของ Tisco ก่อนเลยนะครับ เราก็เข้าในเว็บ set.or.th แล้วก็ search คำว่า Tisco นะครับแล้วก็มาเลือกที่ข้อมูลหลักทรัพย์นะครับเขาก็จะบอกว่าทำอะไรบ้าง นะครับ ก็ Tisco เขาถือ หุ้นบริษัทอื่นในเครือนะครับ แล้วข้างใน หุ้นในเครือเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ก็ทำพวกปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้ารายย่อยนะครับสินเชื่อธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ สินเชื่อพาณิชย์นะครับรับฝากเงินนะครับ แล้วก็ขายประกัน โอเคนะครับ ที่จริงก็จะมีพวก หลักทรัพย์ด้วยนะครับ มีหลักทรัพย์ด้วย โอเค ก็กดเข้าไปในเว็บ Tisco นะครับ พอกดเข้าไปนะครับเราจะเห็น Tisco และว่าในหัวข้อเขาในหน้าเว็บของเขาเขาทำอะไรบ้างเขาจะมีเงินฝากนะครับ ก็ลงทุนนะครับ ลงทุนก็จะเป็นพวก หลักทรัพย์นะครับ เงินฝากก็รับฝากเงินกินดอกนะครับ สินเชื่อก็มีสินเชื่อครบวงจรเลยนะครับ มีบ้านมีรถนะครับ แล้วก็ เขามีสินเชื่อ จริงๆเขามีพวกสินเชื่อ SME ด้วยนะครับ โอเคประกันนะครับก็ประกันรถประกันสุขภาพอะไรก็มีหมดนะครับ แล้วหลักๆนะครับที่ผมมองทิสโก้นะครับผมมองว่าทิสโก้เนี่ยเอาส่วนตัวผมละกันนะครับที่จริงก็ไม่ส่วนตัวก็ตามข้อมูลที่รับรู้มานะครับแล้วก็ดูมาก็ทิสโก้ธุรกิจหลักๆจริงๆเขาจะเป็นเช่าซื้อนะครับ ผมก็จะเลยมองว่าทิสโก้อ่ะ core business จริงๆเขาเป็นเช่าซื้อ นะครับเขาเป็นเช่าซื้อ จะได้หลักมาจากเช่าซื้อนะครับแล้วก็พอได้รายได้หลักมาจากเช่าซื้อนะครับก็จะได้รายได้จากการ ขายประกันอีกนะครับได้รายได้จากการขายประกัน ทีนี้เราก็ต้องมาดูในธุรกิจเช่าซื้อดีไหมนะครับ ธุรกิจเช่าซื้อผมมองว่า ทรงๆนะครับมองไปในทาง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆอ่ะผมจะ มองดีได้ถ้า คอนเซปต์ของการทำเช่าซื้อของเขาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเอาแบบนี้ถ้าจะให้ผมมอง ว่าไม่ดี คือถ้าเขาทำสินเชื่อ หลักๆเป็นสินเชื่อเช่าซื้อ รถยนต์นะครับก็ถ้าเขาเช็คเครดิตบูโรอ่ะผมมองว่า ยุคนี้น่าจะลำบากนะครับน่าจะลำบากเพราะว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ คนยอมติดเครดิตบูโรเยอะเพราะไม่ไหวนะครับเพราะไม่ไหวแล้วบุคคลเหล่านั้นอ่ะหลายคนอาจจะเป็นลูกค้าดีไงนะครับ ใช่ไหมครับเขาอาจจะเป็นลูกค้าดีนะครับ เขาอาจจะเป็นลูกค้าที่ดีแต่เขา ไม่ไหวเพราะสถานการณ์ มันบีบบังคับทำให้เขาต้อง คืนรถไปหรือว่ายอมให้ ยึดทรัพย์ไปนะครับแล้วทีเนี้ยกลุ่มคนเหล่านั้นน่ะเขาจะกลับมาตั้งตัวใช่ไหมครับ เขาดีนั่นแหละแต่ว่าแค่เขาไม่มีทางเลือกนะไม่มีทางเลือกก็ คืนสินทรัพย์แล้วเขาจะกลับมาตั้งตัวใหม่แล้วทีเนี้ยธุรกิจเช่าซื้อหรือธุรกิจอื่นๆมากมายนะครับ ที่ปล่อยสินเชื่อถ้ายังเช็คเครดิตบูโรอยู่นะครับก็ อาจจะลำบากนะครับเพราะว่าหาลูกค้ายากนะครับ ลูกค้าใหม่ก็ยากแล้วลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าดีอยู่แล้วในทิสโก้อะ ใช่ไหมคุณก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะว่า คุณใช้เครดิตบูโรในการเช็คใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเช่าซื้อที่ผมมองนะครับในยุคต่อจากนี้ และที่จะโตอ่ะ ที่จะโตแบบ growth ได้ดีอ่ะนะครับ ควรที่จะ เป็นธุรกิจที่ สามารถปล่อยสินเชื่อโดย แม้ลูกค้าจะติดบูโร นะครับ แต่ให้ดูให้พยายามจัดช่วงเวลาเช่นคุณดูประวัติย้อนหลังมาดีมากดีมาตลอดแล้วอยู่ๆเข้ามาสะดุดในช่วงพีเรียดที่มันเป็นโควิด อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ต้องลดวงเงินลงแล้วคุณก็ต้องขอ คนค้ำประกันอะไร มากขึ้นอะไรก็ว่าไปไม่ใช่ว่าเพราะผมเห็นหลายแบงค์นะครับผมเคยอยู่วงการแบงค์มาก่อนด้วยนะครับรู้สึก <laughs> ไปทุกคลิปจะอยู่ทุกวงการเลยนะครับผมเคยอยู่วงการแบงค์มาก่อนผมก็รู้ใช่ไหมว่า บางแบงค์ เครดิตไม่ผ่านปฏิเสธเลย ทั้งที่ไส้ในบางทีเขา ก็ดี นะครับแต่ บางทีก็เข้มงวดไปใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้คู่แข่งนะครับเป็นพวกสินเชื่อ เช่าซื้อขนาดเล็กอ่ะตอนนี้เขาถือเป็นโอกาสนะครับ เพราะ ลูกค้าดีๆที่จากแบงก์อ่ะหลุดมาที่เขาไง เขา ไฟแนนซ์เล็กอ่ะ นะครับ เขา ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เช็คเขาอาจจะเช็คบูโรแต่เขาอาจจะพิจารณาโดยการ ไม่สนใจเครดิตบูโรลูกค้านะครับติดบูโรก็ปล่อยได้อะนะครับแต่อาจจะเพิ่มดอกเบี้ยอาจจะขอค้ำประกันเพิ่มหรืออะไรก็ตามเงื่อนไขไป นะครับแล้วกลายเป็นว่าลูกค้าดีๆอ่ะของกลุ่มแบงก์อ่ะ นะครับ ตกมาอยู่ที่ ไฟแนนซ์เล็กนะครับ จะบอกว่าตอนนี้มีไฟแนนซ์เล็กๆตอนนี้กำลังโด่งดังมากหลายไฟแนนซ์เลยนะครับเพราะเขามีคอนเซ็ปต์แบบนี้นะ ลูกค้าดีจากแบงก์หลุดมา ที่ไฟแนนซ์เล็กนะครับแต่ผมถึงมองว่าเอ้ยถ้า ทิสโก้เขายังเช็คเครดิตลูกค้าโดยการเอาบูโรเป็นเกณฑ์หลักเลยอยู่นะครับแล้วไม่คิดจะปรับเอาบูโรเป็นเกณฑ์หลักก็โอเคแต่ว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนไส้ในด้วยนะครับไม่ใช่ ติดบูโรไม่เอาติดบูโรไม่เอาเป็นแบบเดิมอ่ะไม่ได้นะครับไม่ได้คุณก็ต้องมีกลยุทธ์ที่แบบยืดหยุ่นได้แม้ลูกค้าจะติดบูโรนะครับถ้าคุณจะตรงฉินแบบเดิมก็ อาจจะเสียลูกค้าไปนะครับ ผมมองว่าแบงก์ใหญ่อ่ะที่มีปัญหากันเพราะแบบเนี้ย นะครับเพราะแบบเนี้ยคุมความเสี่ยงมากเกินไปแล้วก็รายได้ลดนะครับ ผมก็เลยมองว่าเฉยๆขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์นะครับ ถ้าเขาสามารถปรับเปลี่ยนอันนี้ซึ่งมันเป็นภายในผมไม่มีทางรู้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ให้ยังไม่ชัดเจนผมอยากให้ทรงๆนะครับ ผมให้ทรงๆแล้วกันนะเพราะว่าเขาเป็นอย่างน้อยเขาก็เป็นไฟแนนซ์ขนาดกลางนะครับเวลาเขาปรับเปลี่ยนอะไรยืดหยุ่นเขาง่ายกว่าแบงก์ใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมให้ทรงๆแต่ถ้าเป็นแบงก์ใหญ่ถ้าเป็นเช่าซื้อผมให้ ค่อนไปทางไม่ดีเพราะเขาปรับเปลี่ยนยากนะครับธุรกิจเขาปรับเปลี่ยนยากนะเพราะไซส์เขาใหญ่นะครับ มากคนก็มากความใช่ไหม <laughs> องค์กรอะจำนวนองค์กรคนในองค์กรนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ผมมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของหลักทรัพย์นะครับของทิสโก้นะครับผมก็ ว่าโอเค ซื้อขายหลักทรัพย์เขาก็น่าจะทรงๆนะครับช่วงที่มีโควิดที่ผ่านมาที่จริงอ่ะธุรกิจซื้อขายหลักทรัพย์มันอยู่ที่ บุญเก่าที่เขาทำมานะครับ คือถ้าเป็นหลักทรัพย์ที่ต้องมาหา ที่เน้นจำนวนรายย่อยอ่ะอาจจะลำบากนะ อาจจะลำบากแต่ถ้าเป็นหลักทรัพย์ที่เน้นรายใหญ่แล้วรายใหญ่ยังอยู่นะครับต้องเน้นว่ายังอยู่นะที่เขาไม่หลุดอ่ะที่ยังเป็นรายใหญ่ที่แบบโอ้อยู่กับทิสโก้ไปตลอดอะไรเงี้ยหรืออยู่กับหลักทรัพย์นั้นๆไปตลอดนะครับมันจะเป็นโอกาสเพราะอะไรรายใหญ่นะครับ เขาเงินเยอะนะครับแล้วเขา short หุ้นเป็นนะครับตอนตลาดเป็นขาลงนะครับตลาดหุ้นเป็นขาลงเขาสามารถ short หุ้นลงมาได้ ใช่ไหมถ้าเขามีโน้ตฮาวมีความรู้อะไรมากกว่า นะครับหมายถึงรายใหญ่อะรายย่อยอะ short ไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับส่วนใหญ่อะนะจะมีส่วนน้อยนะครับที่เล่น short ได้แล้วก็ไม่พอทาง หลักทรัพย์เขาจะให้ยืมหุ้นมา short อะ ใช่ไหมบางทีให้ยืมหุ้นเยอะๆเขาก็ไม่มีให้ short แต่ถ้าเป็นรายใหญ่อะเขามีหลักประกันเยอะเขามีความน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเขาทางหลักทรัพย์เขาก็ให้ยืมหุ้นมา short ได้เยอะ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยมันอยู่ที่นี่ละว่าสิ่งที่คุณทำมาในอดีตอะมันดีไหมนะครับตอนที่ตลาดเป็นขาลงเนี่ย คุณมีรายใหญ่มากพอไหมที่เขาจะเอาหุ้นมา short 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 มาเล่นขึ้นเล่นลงได้นะครับแต่ถ้ารวมรายย่อยไว้เยอะรายย่อยก็ส่วนใหญ่เขาก็จะให้เล่นขึ้นใช่ไหมนะครับแต่พอมันตลาดมันขาลงอ่ะก็ไม่มีคนซื้อใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็ถือว่า so so นะครับเพราะอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าความเจ๋งอ่ะของแต่ละ บริษัทเลยอ่ะซึ่งเราก็วิเคราะห์ลำบากใช่ไหม เพราะว่าทิสโก้มันไม่ได้อยู่ในช่วงของการ growth ถ้าอยู่ในช่วงของการ growth เช่น สาขาขยับจาก50เป็น100 100เป็น100 150เป็น200เป็น250โหอันนั้นโคตรง่ายนะครับเหมือนอารมณ์เหมือน เซเว่นขยายสาขาเราก็รู้แล้วว่ามัน growth ได้เพราะพื้นที่ในการขยายสาขายังอยู่เยอะใช่ไหมครับ แม้เศรษฐกิจจะทรงๆแต่สามารถขยายสาขาได้ไปในพื้นที่อื่นก็สามารถไปกินส่วนแบ่งตลาดได้ใช่ไหม แต่ทิสโก้ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็ไม่ได้มี โครงการที่จะขยายสาขาเลยนะครับก็แสดงว่าก็ต้องกินกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะถือว่าเป็นไส้ในของเขาซึ่งเราไม่มีทางรู้นะครับเราไม่มีทางรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเราได้นะครับ ก็ต้องเป็นกราฟเทคนิคแล้วนะครับ โอเค เงินฝากก็ไม่อะไรหรอกนะครับไม่มีอะไรนะ ประกันก็ขึ้นอยู่กับสินเชื่อนั่นแหละจำนวนสินเชื่อเยอะค่าขายประกันได้เยอะถ้าจำนวนสินเชื่อน้อยก็ขายประกันได้น้อยนะครับก็ตามนั้นนะครับส่วน อันนี้ก็พูดไปละโอเคทีนี้นะครับเราจะมาดูงบการเงินกันนะครับอันนี้เราวิเคราะห์ ธุรกิจ ไปละผมมองว่าทรงๆนะครับทรงๆเฉยๆเฉยๆ ทีนี้เราเข้ามาดูกันนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับราคาย้อนหลังอะไรในนี้นะครับ ทรงๆเนาะราคาก็ถือว่าทรงๆนะครับอยู่สแควร์อย่างเงี้ยมาตลอดนะครับ ก็แสดงว่าก็ไม่ได้เติบโตอะไรนะครับ แล้วมาดูงบการเงินนะครับงบการเงินก็ทรงๆเนี่ยดูด้วยตาเปล่ายังไม่ได้เปิดกราฟเลยทรงๆจริงๆนะครับรายได้รวม 24,000 24,000 22,000 21,000 20,000 นะครับทรงๆนะครับแล้วก็ แต่ลดลงนิดนึงนิดหน่อยทุกปี แล้วก็ในส่วนของกำไรสุทธิทรงๆนะครับทรงๆไม่ได้ลดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ เห็นไหมตามที่ผมวิเคราะห์ธุรกิจมันทรงๆนะครับเพราะมันต้องใช้เทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทละนะครับ ในเรื่องของที่ผมกล่าวมาข้างต้นอ่ะ ส่วน ROA ROE นะครับ กลุ่ม แบงก์หรือกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์นะครับ มักจะดู ROA ไม่ได้นะครับ มักจะดู ROA ไม่ได้ นะหลายคนก็สงสัยนะครับ บางคนใช้ ROA ดูแล้วกลุ่มแบงก์ไม่ดี ROA ไม่ดีที่จริงมัน ประเภทของการทำกำไรของเขาอ่ะมันต่างกับการทำกำไร กับสินทรัพย์กับหุ้นแบบอื่นนะครับคือเขาปล่อยกู้นะครับปล่อยกู้ ซึ่งสินทรัพย์ของเขาก็คือสินทรัพย์ที่ปล่อยกู้นั่นแหละ นะแล้วก็เพิ่มบวกกับดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหนี้เสียแล้วก็หนี้ไม่เสียแล้วไอ้ดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้มาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับประเภทสินทรัพย์ถ้าเป็นรถอย่างสมมุติเป็นรถยนต์ก็ถ้าเป็นรถมือหนึ่งก็ ดอกถูกนะครับถ้าเป็นรถมือสองก็ ดอกแพงถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งก็ดอกถูกบ้านมือสองก็ดอกแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่สัดส่วน แต่ทิสโก้เขาทำเช่าซื้อรถซึ่งเช่าซื้อรถยนต์ ถ้าเป็นมือสองก็จะแพงแต่ผมเห็นทิสโก้เขา ก็ทำทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของ ROE ก็ คิดคำนวณตามปกติเกิน 15% ก็ถือว่าดีนะครับก็โอเคนะครับแต่ ROA อ่ะต้องถือว่าไม่มีนะเพราะดูไม่ได้นะครับในกลุ่มแบงค์ดู ไม่แทบไม่มีผลอะไรนะครับ ส่วน PE นะครับ PE ก็ เฉยๆนะครับ เฉยๆค่อนมาทางที่จะอยู่ในมาตรฐานนะครับPE ถ้าอยู่ประมาณ10คือโอเคนะครับอยู่ที่ประมาณ11ก็ถือว่าโอเค so so นะครับ so so ส่วนอัตราเงินปันผลนะครับ 7% นะครับถือว่าสูงมากๆเป็นอันดับต้นๆนะครับ ของเซ็ต100เลยนะครับไม่รู้สูงที่สุดเลยไหมของเซ็ต100นะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ7 8 6 7 7นะครับโดยที่ชนิดของหุ้นนะครับเป็นหุ้น ปกตินะครับเป็นหุ้นปกติเป็นหุ้น domestic play ปกติ ไม่ใช่หุ้น cycle นะครับเพราะฉะนั้นปันผล คุณมีโอกาสที่จะได้แบบเนี้ยทุกปีนะครับโดยที่ไม่ใช่ว่าถ้าเป็นหุ้น cycle น่ะ ปีนี้ได้ปันผลปีหน้าไม่ได้ปีนี้ได้ปันผลปีหน้าไม่ได้อันนั้นน่ะจะเป็น รูปแบบของหุ้น cycle นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นแบบเนี้ยคุณมีสิทธิ์ซื้อถือยาวแล้วได้ปันผลแบบเนี้ยทุกปี อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมหุ้นปันผล ถือว่าโอเคนะครับ ธุรกิจก็โอเค หุ้นปันผล แต่ถ้าพูดถึง growth ก็คงไม่มีนะครับ มันโตไม่ได้อะ ธุรกิจค่อนข้างที่จะอิ่มนะครับ นะ และทีนี้นะครับ ถ้าเราจะซื้อหุ้นนี้ก็ต้องเน้นที่ปันผลเป็นหลักอ่ะก็คือกินปันผลไปเรื่อยๆ 7% 7% 7% ทุกปีนะครับ แล้วทีนี้เรา มันใกล้ปันผลแล้วนี่นะครับ ดูสิทธิประโยชน์ก่อนนะครับสิทธิประโยชน์ของทิสโก้ก็มีปันผล 7.75 บาทนะครับเยอะมากนะครับก็จ่ายวันที่21 เมษายนนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ก็ใครจะซื้อกินปันผลก็โอเคผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้ห้ามอะไร นะ ดูผู้ถือหุ้น10รายแรกนะครับ เว็บช้า ผู้ถือ10หุ้น10รายแรกก็จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ บริษัท ต่างชาตินะครับก็คือเจ้าของนะเจ้าของเหมือนประกันสังคมแล้วก็มีรายใหญ่โอเคผู้เล่นครบนะครับมีต่างชาติ มี รายใหญ่นะครับมีกองทุนนะครับแล้วก็พวกเรารายย่อยนะครับผู้เล่นครบเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะครับก็คือ ราคาสามารถ เป็นไปตามกลไกของตลาดได้นะครับไม่ได้มีการทำราคาอะไรที่มัน รุนแรงหวือหวาจนเกินไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คกราฟกันดูนะครับว่าแนวโน้มทิสโก้เป็นยังไงนะครับจากพื้นฐานผมมองว่าทรงๆทุกอย่างเฉยๆหมดนะครับเฉยๆหมด ไม่ได้ หวือหวาอะไรทีนี้เราก็มาดูนะครับปี 2566 นะครับ แนวโน้ม จะเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้ปันผลเราจะได้คืนเมื่อไหร่จะได้ปันผลฟรีไหม นะรอบนี้นะครับ ก็ ระยะยาวนะครับยังเป็น ผมมองว่าเป็น time frame ระยะยาวเป็นขึ้นนะครับเป็นขึ้น แต่ time frame ระยะกลางก็ปีนี้มองเป็น sideway นะครับมองเป็น sideway นะ ปีนี้มองเป็น sideway ระยะกลางเป็นขึ้นระยะยาวเป็นขึ้นระยะกลางกำลังจะปรับฐานนะครับ ถ้านี้ปรับฐานทุกปีแหละของทิสโก้นะครับมันปรับฐานทุกปีเวลาจะปันผลน่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ เนี่ย ของอย่างปีที่ผ่านมาก็ปันผลช่วงเนี้ย แล้วก็แท่งแดงลงมาแล้วก็ปรับฐานใน week นะครับแล้วก็ไปฟื้นช่วงปลายปีนะครับ ฟื้นช่วงปลายปีราคากลับมาที่เดิมช่วงประมาณปลายปีอ่ะคนที่ซื้อปันผลไปอ่ะ นะครับคนที่ซื้อปันผลไปรอบก่อนราคากลับมาช่วงประมาณปลายปีต้นปีก็กลับมาที่ราคาเดิมที่ก่อนปันผลนะครับผมว่าก็น่าจะเป็น loop เดิมนะครับนะถ้าวิเคราะห์ปีนี้ก็น่าจะเป็น loop เดิม คือซื้อไปนะครับ ซื้อไปแล้วก็ปรับฐานนะครับตามแรงซื้อแรงขายแรงขายเลยตามกราฟเลย demand supply มันก็จะตัดลงมาเป็นสัญญาณขายตอนปันผลนั่นแหละนะครับ หรืออาจจะมีสัญญาณขายก่อนปันผลก็ได้นะครับ ตัดขึ้นไปเพราะวันนี้ยังอีกต้องเกือบ2 เดือนนะกว่าจะปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คุณจะซื้อก่อนปันผลหรือหลังปันผลก็ได้แต่ถ้าเงินคุณเยอะแล้วคุณแบบไม่อยากมาดูหรืออะไรคุณอยากจะซื้อไปก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเทรดอ่ะถ้าเป็นคนเทรดในปีผมก็เฉยๆนะผมว่า เก็บเงิน ไปเทรดตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากเทรดคุณอยากซื้อแล้วถือไปก็โอเคนะครับกินปันผลได้ 7% มันก็ยังเข้าได้นะครับ แล้วแต่หน้าตักคุณเลยนะครับอย่างสมมติคุณมีเงิน100 ล้านคุณอยากซื้อทิสโก้ไปเลยก็ แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสมมติคุณมีเงิน แค่เทรดแค่ไม่กี่แสนหรือไม่กี่หมื่นอย่างเงี้ย เวลาคุณซื้อทิสโก้แล้วมันจะดอยนานนะครับแล้วเงินคุณ คือเงินน้อยมันสามารถเทรดได้บ่อยเพราะว่าเวลามันเสียหายมันเสียหายไม่เยอะนะครับ แล้วก็เราก็อยากได้กำไรเยอะใช่ไหมล่ะนะครับเราก็อยากเทรดบ่อยนะครับ แล้วมันแล้วแต่หน้าตักคนด้วยนะครับ แล้วก็ผมว่าลูปเดิมก็คือปันผลปุ๊บลงมาแถว90ต้นนะครับแล้วก็ช่วง ปลายปีนะครับ ก็วิ่งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับทั้งปีนะเพราะฉะนั้นก็เฉยๆนะครับเฉยๆ ถือว่าเฉยๆนะแต่ โอเค นะครับก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับของ หุ้นทิสโก้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็ ถ้า ผมขอรบกวนนะครับว่าให้กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าSET100 The Series ตัวต่อไปเป็นอะไรนะครับก็ รบกวนติดตามกันด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ